สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เลยาชาแนลชนีมีช่องช่องที่สาระแนยืนหนึ่งคนหักเป็นร้อยคนปล่อยเป็นแสนพี่น้องจ๋ากลับมาพบมาพ้อกันอีกแล้วมาเว้าพื้นแวะแวะแวะนะคะสาระแนยืนหนึ่งก็คืออีฉันอารัมภบทเยอะจังเลยเลยาจะมาด้วยเรื่องอะไร มาด้วยเรื่องเป็นจังไดพี่น้องไปงานแต่งมา Talk of the Town บ่จ้าอุ้ยหิมะกำลังตกตัวนี้อืม อัน Talk of the Town หรือว่าคนสาหมดบ้านหมดเมืองไหมสาสามวันก็ไม่จบสาเรื่องอะไรนั้นนู่นนั่นนี่ โอ้ แม้จะมีกระแสกระแสละสากระแสลือ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคิสเรื่องอะไรก็ตามนะคะ ไม่ได้ออกขอโทษพ่อเขานะคะอารัมภบทไปพ่วน อืมเสือกระดาษน่ะเนาะอารัมภบทเขียนจังใดก็ได้พี่น้องเอ๋ยสิเป็นผู้นำครอบครัวสิปกป้องสิให้การศึกษาดีๆพุ่นตัว อืมให้มีอนาคตดีๆสิมาให้การศึกษาดีๆอย่างใดพอเขาแห่งรวยพอเขาแห่งให้ใดกว่านั้นถ้าสิเว้าว่าให้การศึกษาดีๆฟังเด้อ ผู้ใดได้เบิ่งคลิปอัน ผู้ใดได้เบิ่งคลิปที่ข่อยเอาของพี่อดีตพี่สาวคนสนิทลงแน่ อัน ที่แรกอยากชนะพ่อเขาน่ะนะพาลูกเขาไปเรียนโรงเรียนหนึ่งแม่นบ่เออพอคดีผ่านไป พอเรื่องเล่าวผ่านไป ย้ายมาเรียนตรงที่ที่มันถูกกว่าผุนเด้เขาเจ้าว่าเด้ข่อยบ่ได้ว่าเด้อันนี้ออกจากปากเขาเจ้าเนาะคือผ่านไปแล้วยังไงก็ได้ อัน ออกมาขอโทษสังคมจังซั่นจังซี่มีภาพออกมาบ่ดีจังซั่นจังซี่แต่ไม่ได้ขอไม่ได้ไดเรกยกหูถึง พ่อเขานะจ๊ะ เออ ออกมาโพสต์โซเชียลเอา engage เก๋ๆไปอย่างนั้นแหละ แล้วอันฟังคุณแม่นะคะ คุณแม่ก็ออกมาโพสต์ลูกคือของขวัญนู่นนั่นนี่นี่นั่นนู่น ก็หลายๆคนก็เคยเห็นแล้วแหละ ตอนภาพหน้ารถที่ปล่อยลูกให้ยืนเซเวงวกหน้างวกหลังอยู่นั่นเนาะ ฮันล่ะพี่น้องจ๋าก็ยังว่างานงานใหญ่งานสร้างงาน Talk of the Town อีหลี Talk of the Town เว้าสามมื้อก็บ่เบิดเว้าพื้นนะนะ ยิ่งเป็นอันอีสายสอดสายสาระแนอย่างเราเนาะจะอยู่เฉยๆไล่ดื้อโอ้เบรกเบรกเบรกกินกาแฟกันอืม นะพี่น้องจ๋า บัดนี้ อันค่าดองสามล้าน อัน ค่าดองค่าดองก็เข้าใจอยู่สินสอดสมัยทุกวันนี้สมัยใหม่เนาะก็มีหลายคนเพิ่นเก็บเงินนำกันเออพอไปแต่งพ่อแม่เพิ่นก็สิให้คืนเป็นทุนเนาะหลายๆครอบครัวหลายๆอันงานเพิ่นก็สิเป็นจั่งซั้น แต่เคสนี้ เออ เคสนี้ก็รู้กันแหละ แต่ก็ไม่มีคลิปตอนพ่อตาบอกว่าคืนให้เป็นทุนนะไม่มีโมเมนต์นี้นะแต่มีโมเมนต์ส่งค่ารถกลับบ้านเออ
Ne vem, Nika, vsaj sem tudi po mojem riba, ne vem, kaj so naredili.
ถ้าอย่างนั้นก็ แสดงว่าไม่ได้คืนสิ ถ้า ถ้าคืนก็ต้องมีคลิปใช่ไหมเอ
No? Tako da ne vem,
อนั่นแหละ
ne vem, kaj je, čudno je, ne vem nič, ko šla.
ถ้าคืนก็ต้องมีคลิปมีแต่รูปส่งกลับบ้านกับเงิน หนึ่งปึ้งนะจ๊ะก็แสดงว่า
Ne vem, če bo šel meni, ker je pač
เอ๊ะ อืมได้สินสอดตั้งสามล้านก็ยังได้ส่งค่ารถอีกเหรอ ใช่ไหมเว้าพื้นพี่น้องตื่นเช้ามาก็เว้าพื้นกาแฟ เข้าปากแล้วก็เว้าพื้นคนเว้าบ่จบดอกมื้อนี้สิมีเรื่องราวเหตุการณ์หยังแหน่มื้อนี้วันที่เท่าใดล่ะมื้อนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดแล้วเด้อพี่น้องจ๋าอีกเก้ามื้อเฮาก็สิมีเรื่องราวเว้ามอยต่อไปเนาะอืมสาระแนกันต่อไปนะคะ สายใส่ใจคนไหนที่บอกว่า ไม่ชอบเขาแล้วไปดูทำไมเอ้าก็ข้อยอยากรู้เนาะอืมบ่อยากรู้ข้อยสิได้เว้าพื้นติแม่จ๋าตอบให้ชัดๆเลยเด้อเคลียร์ๆเด้ออืมนะจ๊ะ แต่ถ้าใครไม่ชอบเห็นคลิปเลยาเด้งขึ้นดูๆก็บล็อกนะจ๊ะ บล็อกเป็นไหม ถ้าบล็อกไม่เป็นจะทำให้จะสอนนะจ๊ะ จะทำคลิปมาสอนนะกับการบล็อก โอเคไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ